หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีมติ 6-3 นะครับวินิจฉัยให้การเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นเป็นโมฆะแม้จะไม่ผิดความคาดหมายของสังคมนะครับแต่สำหรับประชาชนกว่า 20 ล้านคนที่ได้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและก็เป็นประชาชนที่รักประชาธิปไตยนั้นต่างก็ต้องรู้สึกผิดหวังกับคำตัดสินดังกล่าวครับ นางสาวสุวินันท์ชัยปราโมทหญิงสาวซึ่งปีนรั้วฝ่าผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์เพื่อเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตสวนหลวงเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมากล่าวว่า รู้สึกแย่มากและยังทำใจไม่ได้เพราะปัญหาที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วทั้งประเทศไม่ได้เกิดจากรัฐบาลแต่เกิดจากผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง รวมทั้งส่วนหนึ่งเกิดจากผู้ที่มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้ประชาชนที่เดินทางไปเลือกตั้งต้องเสียเวลาเสียเงินค่าเดินทางกลับต่างจังหวัดซึ่งใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ดังนั้นจึงเห็นว่าก่อนที่จะจัดการเลือกตั้งครั้งต่อไปขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่ขัดขวางและเจ้าหน้าที่ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก่อนพร้อมทั้งยืนยันนะครับว่าจะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้น ขณะที่นายกิติเอกแสงกุลนักธุรกิจนำเข้าอุปกรณ์ประกอบอะไหล่รถยนต์ที่ถูกผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ขัดขวางไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่โรงเรียนเซนต์จอห์นโปลีเทคนิค ซึ่งนายกิตินั้นถูกบีบคอโดยผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ โดยกล่าวว่ารู้สึกเสียใจมากเพราะเรื่องทั้งหมดเกิดจากผู้ที่ทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งเป็นการทำตามกติกาของผู้ที่อยู่ร่วมกันในสังคม การที่ไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้พร้อมกันทั่วประเทศมีเพียงบางจังหวัดเท่านั้นแต่กลับส่งผลกระทบทางประเทศ นายกิติยืนยันว่าหากมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแม้ว่าจะมีผู้ขัดขวางเพราะเป็นการทำในสิ่งที่ถูกต้องรักษาสิทธิตามระบอบประชาธิปไตย ด้านนางสาวพิจาริณีรัตนชำนองหรือคุณป้าไฟฉายนั้นเห็นว่าองค์กรอิสระมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมขัดต่อความรู้สึกของประชาชน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือเป็นการตอกย้ำประชาชนขัดกับความรู้สึกของคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า 20 ล้านคน การอ้างข้อกฎหมายหรือกระบวนการอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมกับคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยได้เรียกร้องไปยังม็อบประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์ให้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งยืนยันด้วยว่าจะออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นและฝากถึงประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าการเลือกตั้งเป็นการคัดเลือกคนเข้ามาทำงานให้ดีที่สุดอย่าให้คนเพียงไม่กี่คนออกมาทำหน้าที่หรือมาคัดเลือกแทนประชาชน โดยขอให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อสะท้อนให้คนที่ขัดขวางหรือคนที่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์ได้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะไม่ต้องการเห็นการบิดเบือนความจริง